ครับวันนี้นำท่านมาพบกับ CASE A7000 นะครับ เข้าแปลงอ้อย ทางแคบหน่อยครับ มีแต่ป่ายางครับ ต้องฟันกิ่งต้นยางไปด้วย โอ้โห เปิดแปลงใหม่ครับ โอ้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 320ครับ A7000 ตัวนี้นะครับ CASE A7000 กึ่งไฟฟ้าครับ กึ่งแมนนวลกึ่งไฟฟ้าครับตัวนี้ ตัวล่าสุดครับของ A7000 นะครับ เปิดแปลงใหม่ เข้ามาในป่ายางครับดูครับเห็นแปลงอ้อยไหมครับ รอรถไถครับ